สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยกับพีทเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่ สอง คัน สอง สไตล์เลยนะครับ เป็น Isuzu d-max นะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ ปี สองพันสิบหก นะสี่ประตูทั้งคู่นะครับนะมีตัวนี้มีแครี่บอยด้วยนะครับนะตัวนี้เป็นกระบะ สี่ ประตูนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ตัวนี้เป็นรุ่น Z ตัวนี้เป็น Z Prestige นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดคันนี้ก่อนนะครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นน้องเล็กนะฮะตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะครับนะ All New นะสี่ประตูตัวนี้เนี่ยไมล์น้อยด้วยนะครับ ปี สองพันสิบหก ราคาเปิดเพียงแค่ ห้าแสนหกหมื่น นะครับ ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มอะนะครับ สามารถออกฟรีดาวน์ได้นะครับ ยางปี ยี่สิบ นะครับ ยางปี ยี่สิบสี่ เส้นเลยนะ สภาพสวยๆเลยนะนะครับ สภาพสวยๆ ตัวนี้เป็นรุ่น Z นะครับ เกรด Z นะ เกรด Z เลย เป็นเกียร์ออโต้นะครับนะใครที่หารถเกียร์ออโต้เนี่ยนะครับสะดวกสบายนะขึ้นลงเข้าออกง่ายนะครับ เพราะเป็น สี่ ประตูนะฮะเกียร์ออโต้ก็ขับง่ายๆนะครับ ขับสะดวกสบายด้วยนะครับ รถติดๆก็ไม่ต้องห่วงนะฮะตัวนี้เครื่องพันเก้านะครับ เครื่องพันเก้านะโครงสร้างเดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะไมล์มาแค่ เก้าหมื่น นะครับ ไมล์ เก้าหมื่น กว่า ราคา ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับ ถือว่าน่าใช้นะครับ ได้ได้เป็นตัวสูงด้วย เป็นตัว Highlander ด้วยนะครับ สีบรอนซ์นะ สีนี้สีมาตรฐานนะครับนะสีนี้มาตรฐานคือดูแลง่ายนะครับ เป็นสีสะอาดสะอาดนะ แค่เช็ดแค่ล้างมันก็ใหม่แล้วนะครับนะสภาพสวยๆนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ดอกยางเต็มๆนะ ตัวนี้นะ ปี ยี่สิบ ด้วยนะฮะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะ Highlander นะครับ เป็นตัว แซด ดี ดี ไอ นะครับนะตัวนี้มีเป็น Isuzu Insight นะครับ ก็คือประมวลการขับขี่ของของผู้ขับกับรถนี่แหละนะครับนะมันก็จะทำให้รถเนี่ยมีอัตราการสิ้นเปลืองน้อยลงหรือว่าประหยัดขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มันก็จะมีระบบ อี เอส ซี มาให้นะครับ ก็คือรักษาเสถียรภาพการทรงตัวของรถนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามขนาดใหญ่อยู่ด้านบนนะนะครับ ชัดเจนเลยนะฮะอ่ามาดูภายใน ตัวนี้เป็นเกรด Z เนี่ยจะได้ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ จะได้ภายในเบาะผ้าคลุมโทนสีออกสีดำนะครับ ด้านบนเนี่ยหลังคาเนี่ยจะออกเป็นสีสว่างๆนะครับ ก็ให้อารมณ์แบบว่าไม่อึดอัดนะครับ เป็นรถที่แบบสี่ประตูเดินทางไกลก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้นะนะอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์คันนี้นะครับนะ เก้าหมื่น นะครับ เก้าหมื่น นะครับนะกำลังมาแล้วนะฮะมันกดดูนี่ไงมาแล้วนะครับอ่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ โอ ดี โอ นะฮะเนี่ยมันต้องกดดูไล่ไป ตัวนี้นะฮะวิทยุเครื่องเสียงเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม นะครับ ระบบ ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับ ตัวนี้เกียร์เป็นเกียร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับนะเป็นเกียร์ออโต้นะครับนะพวกนี้ปรับมือนะครับ สามารถที่จอดแปะได้ด้วยมันมี shift lock นะฮะเห็นไหมนะพวกปุ่มพวกตัวหนังสือต่างๆเนี่ยคมชัด เป็นรถที่ใช้งานไม่เยอะนะครับ ปี สิบหก ก็จริงแต่ใช้งานน้อยนะครับ อันนี้คันแรกผ่านไปนะฮะโครงสร้างนะครับซอกนอกซอกในนี่รับประกันนะ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องดีกว่านะฮะห้องเครื่องนะครับ ก็ ขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่อง นะ ดีแม็ก เนี่ยมันเป็นแบรนด์หลักๆนะที่บ้านเราก็นิยมใช้กันนะครับนิยมใช้ เพราะว่าในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับอะไรต่างๆมันหาง่ายนะครับนะเครื่องยนต์เนี่ยลักษณะเครื่องยนต์นะครับห้องเครื่องสะอาดสะอาดนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง พันเก้าร้อย อัตราการสิ้นเปลืองน้อยมากนะครับเหมาะนะครับเหมาะกับการเดินทางไกลเหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันมากนะครับเป็นรถสี่ประตู เครื่องเล็กภาษีก็ถูกด้วยนะครับตัวนี้คือโครงสร้างหลักเดิมๆนะห้องเครื่องให้ดูก่อนนะครับเดิมๆเลยนะครับ นะ โครงสร้างเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์มีครบอันนี้ก็คือตัว หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก นะครับเนี่ยด้านหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับทรงสวยๆเลยนะ นะฮะอันนี้ผ่านไปนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะ ห้าแสนหกหมื่น บาทปี สิบหก นะครับอ่ะมาดู ตัว สามพัน นะครับเครื่อง สามพัน ใครที่บอกว่าอยากได้เครื่องแรงนะฮะชอบ อของแรงก็ต้องมาจัดตัว สามพัน ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับเพิ่งเข้ามาจอดนะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดยังไม่ได้ล้างฝุ่นนะฮะตัวนี้อ่ะ มา ให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปขึ้นมาปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ด นี่ก็เป็นตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับเขาจะได้เป็นตัว push start นะฮะ เนี่ยกุญแจรีโมทเป็นอย่างนี้นะฮะ นะ ด้านหน้านะครับเหมือนกันนะครับด้านหน้าหน้าตาคล้ายๆกันนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับกับตัว Z นะแต่ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์คู่หน้ามาให้นะ คุ้มค่านะตัวนี้ถ้าใครได้ไปนะครับตัวนี้ก็ไมล์เก้าหมื่นกว่าเหมือนกันนะครับไมล์เก้าหมื่นกว่าเหมือนกันนะครับปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะครับเปิดราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะฮะได้ตัว Highlander นะครับได้ตัวสูงแล้วก็ได้หลังคา Carryboy ด้วยนะนะครับมันดีอย่างหนึ่งนะหลังคา Carryboy เนี่ยนะครับเวลาเราเดินทางไกลหรือว่า ท่องเที่ยวเนี่ยเราจอดรถไว้ไหนก็สะดวกสบายนะเอาทรัพย์สินเอาสิ่งของอะไรไว้ในใน Carryboy ก็ได้ล็อกไว้ก็มิดชิดปลอดภัยเอาพูดง่ายๆนะครับหรือว่าขนส่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราซื้อของซื้ออะไรจะสามารถเอาไว้ใน cab ได้เลยใน แคลรี่บอยได้อย่างนี้นะครับเพราะเรานั่งกันไปแล้วนะมันก็มีประโยชน์นะตัวนี้แคลรี่บอยถ้าไปติดตั้งเพิ่มก็หลายหมื่นนะครับนะสภาพเนี่ยคืออย่างที่บอกนะยังไม่ได้ล้างนะครับนะตัวนี้ได้ยางปีหนึ่งเก้านะ นะครับยางปีหนึ่งเก้าสี่เส้นนะครับดอกยางก็ยังใช้ได้อีกหน่อยนะครับนะก็ถือว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับก็สวยๆแหละนะครับรถเข้าใหม่สภาพแบบนี้นะครับผมยังไม่ได้ล้างฝุ่นเลยนะสภาพแบบนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยการชนหนักนะครับนะ นะอ่ะมาไล่มาดูรอบคันกันก่อนนะครับนี่เห็นไหม นะครับสวยๆเลยหลังคาแคลรี่บอยนี่ก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้เลยนะครับเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมหกสิบปีตัวนี้เป็น Z Prestige นะครับจะได้ เมื่อกี้ดูเซ็นเซอร์หน้าไปแล้วเนี่ยได้เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมาด้วยเห็นไหมสองจุดนะครับ นะแล้วก็เป็นกล้องด้วยก็คือมีทั้งภาพมีทั้งเสียงนะครับตัวนี้อ่ะดูภายในกันก่อน ตัวนี้จะไม่ได้อ่า กระบะแม็กไลเนอร์นะครับจะไม่ได้ liner ไปนะฮะ นะจะได้แบบนี้นะนะครับราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะตัวนี้จะไม่ได้ liner นะครับ นะแต่ได้หลังคาแคลิบอยนะ ถ้าหากใครเอาได้ไปก็ไปติดตั้งเพิ่มนะครับก็ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ นะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยมีกล้องให้นะครับ Z Prestige นะภายในออปชันเนี่ยเขาแตกต่างกันอยู่นะนะครับนะด้านนอกก็แตกต่างกันกับตัวตัว Z ไปแล้วนะครับตัวนี้เครื่อง สามพัน ด้วยนะครับได้เป็นเบาะหนังนี่นะครับนะเบาะหนังโทนสีดำนะครับนะขีบลายกันลื่นให้ด้วยนะครับสี่ประตูนะตัวนี้ ตัวนี้มีฟิล์มแล้วนะครับ มีฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะครับติดของลามิน่ามาให้ด้วยนะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้าหกทิศทางนะนะครับเห็นไหม พวกซอกในต่างๆนี่สวยนะครับ หกแสนสี่หมื่น ได้ตัว Highlander ไปนะครับเดี๋ยวต้องเก็บงานให้อีกนะเดี๋ยวนี้ต้องเก็บงานให้อีกนะครับอันนี้คือเอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับแบบสวยๆแบบ real real time กันไปเลยนะครับ นะอ่ะมาดูเลขไมล์กันนะครับ นะตัวนี้นะครับเป็น push start แล้วนะนะครับเป็น push start แล้วนะครับ นะออปชันเขาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับนะเป็นโหมดประหยัด Idling Stop Start แล้วก็ปรับพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะฮะ นะฮะพวงมาลัยก็เป็น multifunction มีโหมดช่วยลงทางลาดชันให้ด้วยนะครับมีพับหูกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้นะมีฮีเตอร์ให้ด้วยนะครับ เนี่ยมี cruise control นะครับเนี่ยตัวนี้เป็น cruise control ให้ตัวนี้ก็ control ในเรื่องของหน้าจอเพราะว่าเขามีกล้องเนี่ย มันก็จะลิงก์กับจอนี่แหละนะครับนะเข้าเข้าเกียร์ไปมันก็จะลิงก์นะครับ มีมีภาพขึ้นมาเห็นไหมนะครับ อ่ะอันนี้เขาก็ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะตัวจอนี้นะครับนะ เกียร์ออโต้ Revtronic เหมือนกันนะครับแอร์ก็เป็นออโต้ด้วยนะครับอันนี้ดูเลขไมล์นะครับนี่ เก้าหมื่นหกพัน นะฮะอ่ะ เลขไมล์นะครับนะ ก็เป็นรถที่ใช้งานน้อยนะนะครับนะไม่ได้ใช้งานเยอะอะไรนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับมือจับขึ้นลงมีหมดครบนะครับตัวนี้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับที่ใครหาอยู่ด้วยนะนะครับตัว สามพัน มันค่อนข้างที่จะจะหายากนะครับ นะค่อนข้างที่จะหายากนี่มีเข้ามาแล้วนะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็อยู่ที่ว่าจะเลือกตัว หนึ่งจุดเก้า หรือตัว สามพัน นะครับแต่ถ้าตัว สามพัน ก็ได้ตัว Z Prestige ไปนะครับในราคานี้นะเดี๋ยวเก็บงานให้อีกนะครับอ่ะมาดูในส่วนของห้องเครื่องนะ นะฮะห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างตัวนี้นะ นะครับ นะฝาเดิมๆนะครับนะฝาเดิมๆเลยนะครับฝาศูนย์ฝาเดิมเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆนะโครงสร้างเดิมๆเลยเครื่องยนต์สะอาดๆแห้งๆนะฝาก็ไม่หนักมากนะครับ นะไม่ได้หนักมากเลย นะฮะอันนี้ก็เป็นสภาพที่รถเข้ามาใหม่ก็คือการันตีเรื่องโครงสร้างกันไปนะครับเพราะว่าดูจาก หลายๆจุดเนี่ยนะครับตามมาตรฐานคือผ่านเกณฑ์นะครับผ่านเกณฑ์ที่จะเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ นะค่อนข้างที่จะสวยนะครับรถนะเข้ามาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเก็บงานให้อีกนะครับทั้งสองคันเลยนะครับสวยๆเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากหารถไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังปีใหม่นี้หรือว่าในช่วงปีใหม่นี้เองนะครับก็มีให้เลือกนะครับ Isuzu มี Toyota มีหลายแบรนด์ให้เลือกนะครับวันนี้ก็ขอฝากเจ้าสองคันนี้นะครับสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า แซด กับ สามจุดศูนย์ แซด Prestige นะครับสองคันไว้พิจารณาหนึ่งคันอย่าลืมนะครับใครสนใจยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามด้านล่างนี้นะครับเบอร์ที่ขึ้นนี้นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดและก็จะได้อัปเดตข่าวสารไปกับเพชรยนต์ของเรานะครับวันนี้ขอลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ